เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเลยสวยเล็กอยู่นะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ บรรยากาศดีมาก พื้นที่กว้างวิวภูเขาด้วย เนื้อที่ถึง 8 ไร่เลยนะครับ หลังนี้เนื้อที่ 8 ไร่ครับ กับอีก 55 ตารางวา แต่ขายเพียง2,900,000 บาทนั่นเอง 8 ไร่นะครับ2,900,000 บาท มีบ้านหนึ่งหลัง บ้านก็สภาพดี ถนนคอนกรีตเดินทางสะดวกสบาย น้ำไฟสะดวก มีที่ไว้ปลูกผักปลูกต้นไม้ทำสวนทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ได้ทำไร่ก็ดี ที่เยอะก็ได้เปรียบครับทำประโยชน์ได้เยอะ แล้วน้ำอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับ ไม่แห้งไม่ขาดแคลน แต่เดิมเจ้าของก็ปลูก ทำแปลงผักด้วยครับทำนาทำสวนปลูกต้นไม้ด้วย เงียบสงบครับจะทำเป็นรีสอร์ทก็ได้ บ้านพักบ้านอยู่อาศัยก็เหมาะ เนี่ย มีสระน้ำใหญ่ครับด้านหน้าเป็นถนนลาดยางแล้วก็วิวภูเขาเงียบสงบร่มรื่นเหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ ราคาก็ไม่แพง ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ดูบ้านมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง แปลงนี้อยู่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ไปดูสถานที่จริงกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ